รอแทงเลย วิ่ง วิ่งมาเรียบร้อย สวยงาม สองหนึ่งมันยังไม่พอนะเนย์มาร์ไปก่อน มาดิจะรับยังไงครับผมจะรับยังไงเดี๋ยววกมาก่อนเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งดอกไป รอให้เมสซี่โอ้ยไม่ได้ละวกกลับมา รอวกไปยิงเองนะ วกมา ไม่ติดสวย วกกลับมาไปก่อนแล้วรอวกกลับมาอีกทีครับผมเรียบร้อยลงกลหมดปัน
ร้านรับเติมเกม E Football สองพันยี่สิบสี่ และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอแนะนำร้าน OverTopup มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านเปิดมาอย่างยาวนาน ใครสนใจอย่าลืมเติมผ่าน OverTopup นะครับผม
หวังว่าตานี้จะขึ้นดีสามเลยนะ โอ้ยเนย์มาหัวตั้งกันหมดเลยนะกองหน้าเรา อย่างนี้สุดยอดเลยนะเลี้ยง คล่องแคล่วแน่นอน โอ้เจอทีมเขาก็สุดยอดนะ ตัวใช้ได้มีด็อกบาร์อีกก็แต่ตะกี้ด็อกบาร์ก็มงไปคนเดียวก็ เกือบชนะไปแล้วนะ ของเราก็อย่างน้อยก็จะมีเมสซี่นะ ไป โอ้เราได้เปิดก่อนตลอดเลยนะสวยงามเลย ไปเนย์มาร์พลิกมาสวย ไปครับเนย์มาร์พาบอลไปก่อน ค่อยๆไป รอเข้ากลางโอ้ยเขาไม่ เขาพวดนะสวยงามเลย อือหือติด แต่ว่าจะได้มีโอกาสได้โชว์ฟอร์ม มาเหมือนกันเนย์มาร์โอ้ยวานบิสซาก้าเอาไม่ได้อีกว่าไงดักกลางไว้เลย ว่าไงด็อกบาร์ไปไม่ได้นะ ไปไกลๆเลย อือสวยโอ้โหไม่น่ากดส่งเลยแต่ไปโอ้โหไม่ไปไม่ได้ ว่าไงครับบังแล้วบังแล้วสวยเนย์มาร์ไป ไปไม่ได้แล้ววกกลับมาวกไม่ได้ ได้อยู่ โดนอย่างเดียวเลย เขาเหมือนจะเข้าแบบกระแทกอะไรเราด้วยนะ จะได้แบบได้บอลชัวร์ๆอย่างน้อย ถ้าไม่ได้บอลก็ได้ฟาวล์ เสียฟาวล์ดีกว่าเสียประตูอะสวยงามเลยนะ แต่ไม่เป็นไรนะถ้าเราได้บอลทัน เราก็กด skill ทันนะเนย์มาร์เราวกเข้าในครับผมวิ่งมา double touch ยิง เรียบร้อยมา หนึ่งศูนย์ครับผม สวยงามเลยเนย์มาร์ speed ต้นเยอะนะ แซงไปแบบ สุดยอดเลย เอา มากันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอไปเมสซี่เจพาไปหน่อย พาไปหน่อยแล้วอะเล็ก ไม่ได้แล้ว <laughs> น่าจะส่งตั้งแต่จังหวะแรกเอ้ายังยังคืนมาได้อยู่ มาเมสซี่เจโอ้โหหมดแค่นี้แล้ว มาแล้วก็ ขยันวิ่งหน่อยเมสซี่เจ นี่ไงช่วยกันเอา <laughs> เขายังได้อยู่ เอาแล้วทำไงด็อกบาร์มีอยู่คนเดียวนี่ไงโดน ด็อกบาร์ถ้า ส่งบอลให้ด็อกบาร์นี่บอดเลยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย นี่ไงเออ <laughs> ว่าด็อกบาร์อีกแล้ว โดนแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลยตัวอื่นรับอะไรได้หมดแต่เจอด็อกบาร์นี่แพ้นะแพ้ลูกโหม่ง รับยากไม่รู้จะรับยังไงโอ้ มา เมสซี่ ของบอลอ้าวดักไว้ครับไม่เป็นไร ดักกลางเอ้าช้าอีกรอแทงไปแล้วไปแล้ว เขาไม่ได้ แย่งคืน ว่าไงครับส่งให้ด็อกบาร์ บังไว้แล้วสวยงาม ถ้าตะกี้บังไม่ได้เรียบร้อยเลยนะ รอแทงเลย วิ่ง วิ่งมาเรียบร้อย สวยงาม สองหนึ่ง โอ้โหนึกว่าจะโดนแบบ โดนสกัดแล้วนะ ได้ยิงเฉย มีดวงนะเอ้าเดี๋ยวมา สวยงามอยู่นะ มีวกมีวน เรียบร้อยติดแล้วไป บุกต่อนะ สองหนึ่งมันยังไม่พอนะเนย์มาร์ไปก่อน มาดิจะรับยังไงครับผมจะรับยังไงเดี๋ยววกมาก่อนเรียบร้อย ไปอีกหนึ่งดอกไป รอให้เมสซี่เมสซี่ โอ้โหมันไม่ใช่เมสซี่ เอ้าติดเรียบร้อยมา เราส่งให้เมสซี่นะ เมสซี่เรารอไปใส่เองแล้วผมโอ้โหไม่ได้ยิง อืม พังไว้ก่อน ยังได้อยู่นะด็อกบาร์อีกแล้ว ด็อกบาร์เขา เล่นด็อกบาร์แบบ รับบอลส่งบอล ได้ด้วยนะโอ้ยสวยงาม หมดไปก่อนนะครึ่งแรก นี่เรียบร้อย ปกตินี่เห็นคนเล่นด็อกบาร์นี่ไม่ค่อยส่งบอลให้ด็อกบาร์นะจะออกข้างออกอะไรแล้วรอเปิด ด็อกบาร์เอาไว้จบสกอร์อย่างเดียว แต่นี้เหมือนจะส่งให้ด็อกบาร์สองสามครั้งแล้วเนี่ย เออแปลกดีไม่ค่อยได้เห็นนะ แล้วส่งดีด้วยนะด็อกบาร์มายังครองบอลได้ทั้งที่เป็นตัวครองบอลไม่อันนี้เลย ไม่ได้ดีเลย นี่อันนี้ให้ดูค่าพลังเมสซี่เจนะ ที่เห็นพวดๆพิวๆอย่างนี้อัพประมาณนี้ speed แปดแปด speed ต้นเก้าสองนะ ที่เหลือก็เอาไปใส่ dribbling ด็อกบาร์นี่ตัว ตัวชอบนะแต่ก็เกลียดเหมือนกันถ้าอยู่ฝั่งฝ่ายตรงข้าม มันได้ประตูง่ายไปนะ แค่มงไปก็ได้สกอร์แล้วไปไงครับช้าเหรอเอาเรียบร้อยนะไปแล้วโอ้โห เอาได้อยู่ส่งสวย เนย์มาร์พาบอลไปก่อน ดับเบิลทัดดับเบิลทัดสวย ไปได้อยู่ไหมวกวก วกกลับ ได้ไหมไม่ได้แล้วนะโอ้โห ติดไหมไม่ติด บังไว้ครับ มาแล้วเนย์มาร์เขาก็มาเหมือนกันนะรอดักในเลยนะ จังหวะนี้ไม่ต้องวิ่งเข้าพรวดไปหาเขาเรียบร้อยนะโดนโอ้โหเกือบไปนะอุตส่าห์จะไม่ วิ่งเข้าไปหาเขาก็ยังโดนเอ้า <laughs> เรียบร้อยนะ เจอจังหวะหลุดอย่างนั้นเนย์มาร์นี่ไม่ต้องวิ่งเข้าหาตัวนะวิ่งเข้าแค่แบบ กันทางโกไว้เฉยๆแบบ มันจะแบบทำให้เขาไม่หลุดง่ายนะ ถ้าวิ่งเข้าหาแบบมันจะเลี้ยงผ่านง่ายเลย เอ้าเอ้าไม่ได้นะ ว่าไง โอ้ยบุกสวยงามเลย เอ้า สวยได้อยู่เนย์มาร์ไปเจอเนย์มาร์แล้วบ้าง เนย์มาร์ใครจะเฟี้ยวกว่ากันนะเขาไม่รับนะเอ้าไม่รับอย่างนี้ เรียบร้อยนะโอ้โหไม่ได้ยิงเอาได้อยู่รอเนย์มาร์ดับเบิลทัชไม่ทัน โอ้โห เสียดาย เอาเนย์มาร์ซาก้าแข่งกัน เอ้า เกือบไปนะ เมสซี่ เมสซี่พาไปบ้างนะไป ฝากไว้ที่กองหน้ารอให้เมสซี่วิ่งเข้าเป้านะแล้วเราจะส่งไม่ทัน เมสซี่วิ่งช้าไป บังไว้นะมายังไงมาทางไหนโอ้ย เนี่ยถ้าเจอแบบสายนี้นี่เอาบอลยากนะเขาแบบ กึ่งส่งกึ่งเลี้ยงด้วยนะ นี่มันทำให้ดักบอลยากนะ ว่าไงครับแล้วก็ดักกลางไว้ดีที่สุดนี่ไง ไป เจอเราบ้างนะ นี่มาเราก็ สุดยอดเหมือนกัน ไป เขาจะไม่เข้าเลยนะเนย์มาร์เราผ่านง่ายแต่ก็ยังผ่านได้อยู่ มาอีกดอกรอให้เมสซี่ถึงไหมไม่ถึง เอา ซัดเลยโอ้โห รับได้อีก โกอะไรวะ ซอนฮึงมินด้วยนะยิง ยิงก็กะให้เข้าเลยนะไม่เข้าอีก สุดยอด มาโอ้ยค่าพลังขาลากกันหมดแล้วนะดูว่าเปลี่ยนกองหน้าใหม่จะ สดแค่ไหนนะแต่ไอ้เนย์มาร์เมสซี่นี่ ยาวๆเลยนะเนย์มาร์ ขอเล่นยาวๆเลยถ้า ถ้าไม่ค่อยน่วงแบบเนี้ย เมสซี่รอลูกสูตรนะวิ่งเรียบร้อยตัดใน โอ้โห รับได้นะ ไม่เป็นไรได้อีกดอก เดี๋ยวครั้งนี้ ครั้งนี้ปั่นนะตะกี้นี่สตันนิ่ง ลองยัดๆไป ยิงก็ยิงดีนะแต่โกเซฟได้เฉย โอ้ยไม่ได้ละวกกลับมา เราวกไปยิงเองนะ วกมา ไม่ติดสวย วกกลับมาไปก่อนแล้วเราวกกลับมาอีกทีครับผมเรียบร้อยลงกลหมดปั่นโอ้โหติดหน้า โอ้โห เฮ้ยยังได้อยู่ เรียบร้อย ดูเมสซี่ วกมาได้แล้วนะแต่ <laughs> แล้ว มีตัวซ้ำอะ สุดยอดเลย เรียบร้อยแล้วนะปิด ตอกประตูฝาลงเฮ้ยคนนี้เล่นสนุกเลยนะเล่นแบบ เออเล่นมันเลย เอาติด ฮาคิมี่ช้าไปนะเกือบ เรียบร้อยมาว่ายังไงมาเตอุส อืม โอเคหมดเวลาแล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อย สวยงามเลย เนย์มาร์เมสซี่ยืนเต็มเกมนะ เดี๋ยวให้ดูจังหวะเมสซี่นะวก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 เนย์มาร์ของเราก็ คล่องแคล่วฟุ้งฟิ้งกองกลางเน้นตัวพาบอลไปได้ดีนะโอ้โห หลบมา ว่าไงครับพี่มาปั่นดอกนี้จังหวะนี้ยิงซัดแรงๆโอ้โหดูมือสั่น สั่นงอกงอกงอกอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> มาดูดอกนี้วกมาจนได้อะ แต่ปั่นติดหน้าเรียบร้อยเลย โอเคน่าจะขึ้นโอเคขึ้น ดี สามละ เดี๋ยวเจอกันต่อที่ ดี สามนะ ไม่รู้จะขึ้น ดี สอง วันไหนแต่ก็ เร็วๆนี้แน่นอน